เสี่ยอ้นจัดให้ครับ กับเจ้าเกษตรพัฒนารถคู่ใจ เจ้าสีน้ำเงินของเสี่ยอ้นครับ จัดข้าวล้มพี่น้อง ถือว่าจัดได้สวยงามนะ เกี่ยวได้ละเอียดนะเสี่ยอ้นนะ ข้าวล้มเกือบๆจมน้ำท่านผู้ชม แต่ไม่จมครับ ถือว่าเกี่ยวได้สะดวกนะ นี่ครับ ทีมงานเสี่ยอ้นติดรถประมาณ 3 คนครับ